สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้องข่าวธุรกิจนะครับในเช้าวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับช่วงนี้มากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วง Stop Loss กันครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการปิดทำการซื้อขายเนื่องจากชดเชยวันปิยมหาราชในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับไปดูภาพบรรยากาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำหรับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยกันหน่อยครับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยปิดเมื่อวันศุกร์นะครับสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้บวกขึ้นมาประมาณ เจ็ดจุดหกสี่ จุดนะครับกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้อีกครั้งปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยจุดสามเจ็ด จุดนะครับส่งผลให้บรรยากาศเช้านี้เซ็ตอินเด็กซ์ไทยนะครับยังคงสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับบวกขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับประมาณสัก สามถึงสี่ จุดนะครับล่าสุดเซ็ตอินเด็กซ์ไทยนะครับยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดสองสี่ จุดนะครับฉะนั้นเซ็ตอินเด็กซ์ไทยวันนี้สามารถยืนแดนบวกได้ตั้งแต่ช่วงเช้ากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในรอบสัปดาห์นี้ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวมาพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ตามต่อจากเมื่อวันศุกร์ที่เราคุยกันในช่วงวิทยุครับคุณนิพนธ์ครับวันนี้เปิดมาอยู่แดนบวกครับบรรยากาศตลาดหุ้นไทยรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงดีฮะ
ครับ ภาพใหญ่ก็ในตัวเซ็ต ก็คงมีเข้ามาถึงโซนของหุ้นใหญ่ก็ก็เริ่มหยุดแล้วนะฮะ
ครับ
หุ้นใหญ่ก็จะสลับไปกลุ่มของพลังงานก็สลับตัวเล่นนะครับ ก็เซ็ตก็ต้องใช้แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นแนวรับ
ครับ
แต่รับหลักก็อยู่ที่ หนึ่งสี่แปดศูนย์ อย่าหลุดนะครับ ตอนแนวต้านก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ นะครับส่วนหุ้นก็จะไปไป ไปเล่นหุ้นขนาดเล็กนะฮะที่มีข่าวละวันนี้ที่เห็นกันอยู่ก็จะเป็น
ครับ
พวก โรงไฟฟ้าขยะนะฮะ
ครับ
บี ดับเบิลยู จี นะฮะ ซี ดับเบิลยู ที อะไรพวกนี้นะครับก็จะมาเล่นเก็งกำไรกันมากกว่านะฮะ
ครับ
ก็ก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ มีทั้งมีทั้งที่ทำได้ที่ทำไม่ได้นะครับ
ครับ
กลุ่มนี้ก็จะมีหลายตัวนะครับมี บี ดับเบิลยู จี Genco นะฮะ ยู เอส เอ นะครับมีปูนใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็มี
ครับ
ซี ดับเบิลยู จี พวกนี้นะครับก็ต้องดูพวกที่เขามี ขยะอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะ ที่จะเป็นไปได้นะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นตัวอื่นก็ มีหุ้นที่ยังอยู่ในแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับก็ยังมีอยู่หลายตัวนะครับที่ที่ยังอยู่ที่เป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ครับ
เนี่ยก็จะมีตัวหลักๆก็จะมี กลุ่มอสังหาก็จะมีอนันต์นะครับ ในตัวของพลังงานก็จะมีบ้านปู บี ซี พี จี นะฮะ ส่วนกลุ่มอื่นก็จะมี Beauty บี เอ็ม บี แอล เอ คอม เซเว่น นะครับ Delta อี แอล Hana Jazz เค ซี อี เค เค พี เค ที ซี พี ที จี ปตท ปตสผ
ครับ
สวัสดิ์
อืม
สเปค เอส พี อาร์ ที ที ดี โอ หุ้นพวกนี้ยังอยู่ในแนวโน้มที่อยู่นะ
หลายตัวเลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ถึงว่าต้องไปซื้อนะครับไม่ได้ไม่ถึงว่าไปซื้อ
ครับ อืม
ขึ้นมาแล้วก็ต้องหาจังหวะที่ที่จะขายมากกว่านะ
ครับ
โซนแถวนี้ไม่ใช่โซนซื้อหุ้นเพื่อเพื่อการลงทุนแล้วนะ
ครับ
จากพันห้าร้อยจะขึ้นไปพันห้าร้อยยี่สิบขึ้นมาเท่าไหร่นะไม่ได้โซนซื้อเพื่อการลงทุนนะ
ครับ
โซนลงทุนจะอยู่ประมาณพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นการการเล่นหุ้นตรงนี้ไปก็เป็นเรื่องของการเก็งกำไรเป็นหลายตัว
ครับ ชุดเมื่อสักครู่ที่คุณนิพนธ์บอกมานี่เป็นชุดลักษณะของการเก็งกำไรในช่วงที่เหลือไหมครับคุณนิพนธ์ฮะ
ที่บอกมาก็น่าจะเป็นช่วงการเก็งกำไรในส่วนที่เหลือนะ
ครับ
แต่หุ้นพวกนี้เวลามันขึ้นไปเราขายไปแล้วก็กลับมาซื้อคืนได้นะฮะเพราะในเทรนด์ยังเป็น uptrend อยู่นะครับ ส่วนหุ้นที่มันเล่นตามข่าวเราก็ต้องเข้าใจนะครับพอข่าวประกาศมันก็จบนะ
ครับ
นะครับ ว่าตามนั้นไปนะ ตลาดคงจะ ไปแบบนี้จนกระทั่งมีปัจจัยเข้ามากระทบก็คือเรื่องการเลือกตั้งนะ
ครับ
ของอเมริกาแล้วก็จะมากระทบภาพใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะแต่ภาพตรงนี้น่าจะเป็นภาพที่ตลาดเป็นไซด์เวย์แคบๆนะ
ครับ
ไม่มีอะไรที่ จะรุนแรงหวือหวานะฮะไปจนถึงสิ้นเดือน จะมีการเล่นแรงๆจริงก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะครับ
ครับ
บางปูพาวเวอร์เข้ามานะครับแล้วอาจจะมีตลาดอาจจะ อ่อนไหวนิดหน่อยนะฮะ
ครับ
ในการเล่นเก็งกำไรหุ้นหลายตัว ที่ใช้ volume ค่อนข้างจะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นแถวนั้นก็จะผันผวนนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อหุ้นก็เหลือแค่การเก็งกำไรนะ
อืม
คือการเก็งกำไรไม่ถึงว่าซื้อมาแล้วคิดเพื่อที่จะขึ้นไปขายนะ
ครับ
อย่างเดียวนะครับไม่ใช่ซื้อเพื่อการลงทุน
ครับ
พอร์ตการลงทุนก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับ การลงทุนยังทำได้อยู่ในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เค พี บี ซี พี จี นะครับ บ้านปูบ้านปูพาวเวอร์นะครับพวกนี้อ่อนตัวมาก็ซื้อได้นะครับ
ครับ
แต่ขึ้นไปอย่าซื้อนะ
อืม ส่วนคนที่รับมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีการปรับตัวลงนี่ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะของการ ล็อกกำไรออกมาส่วนหนึ่งก่อนไหมครับคุณนิพนธ์ครับหรือว่า
ก็เป็นนักเก็งกำไรจะต้องล็อกแล้วล่ะนะฮะ
ครับ
พอหุ้นขึ้นมาแล้ววอลุ่มหายไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือ พร้อมที่จะ ถ้ามีข่าว ปัจจัยลบก็พร้อมที่จะกระแทกลง
ครับ
นะครับ ส่วนคนที่เป็นนักลงทุนก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ถ้าเซ็ตไม่ได้หลุดลงไป พันสี่ร้อย ลงไปก็จะถือลงทุนได้อยู่นะครับ
ครับ
ในหุ้นในหุ้นที่ลงทุนนะครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มน้ำมันที่เราแนะนำมาโดยตลอดนะครับว่าอาจจะมีลงนะครับแต่ในภาพใหญ่ของปีหน้ากลุ่มราคาน้ำมันน่าจะขึ้นสูงกว่าตรงนี้นะ
ครับ อย่างวันนี้ที่เห็นมี
บางทีต้องแยกให้ออกนะครับว่าเราจะทำอะไรนะฮะถ้าเราแยกไม่ออกเราก็จะสับสนนะครับ
ครับ ครับ
ว่าเราจะลงทุนหรือเราจะเก็งกำไรนะครับ
อย่างวันนี้ที่มีการปรับตัวขึ้นถ้าไปดู most active อย่าง ซี พี โอ ปรับตัวขึ้นมาคุณนิพนธ์มองอย่างไรบ้างครับสำหรับ ซี พี โอ ฮะ
ซี พี โอ ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
ก็จะสลับมาตัวพยุงเซ็ตนะฮะเป็นหลายตัวไปนะฮะ
ครับ
ปตทวันนี้ก็เห็นขึ้นนะครับก็พยุงเซ็ตนะฮะเพราะแรงขายช่วงนี้คิดว่าน่าจะไม่มีนะฮะให้ดูหลังมันการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีในเดือนพฤศจิกาจะมีเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ต่างชาติส่วนใหญ่ก็เดือนพฤศจิกาก็จะปรับพอร์ตการลงทุนนะฮะแต่เราเห็นมีการปรับไปแล้วพอสมควรในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ขายออกมานะฮะหลังการประกอบของการดำเนินงานนะครับ
ครับ
ประกาศผลการดำเนินงานแล้วก็มีการปรับลงมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อว่าตลาดก็ยังเป็นลักษณะของการ sideway นะครับเพื่อที่จะรอปัจจัยหลักก็คือการเลือกตั้งของอเมริกานะฮะซึ่งอาจจะมีผลต่อ ตลาดหุ้นของโลกตลาดการเงินของโลกค่อนข้างที่จะจะเยอะนะครับถ้ามีการพลิกผันอะไรขึ้นมานะครับ
ครับ ฉะนั้นก็ต้องรอไปดูเกือบจะเป็นช่วงเดือนหน้าก็คือสัปดาห์หน้าถัดไปเลยนะฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ
ที่ภาพ
จังหวะนี้ก็เป็นเก็งกำไรรายตัวนะฮะ
ครับ รอจนกว่าจะมีปัจจัยใหม่เข้ามาถูกนะฮะ
ใช่ฮะจังหวะลงทุนต้องรอให้ panic เท่านั้นนะครับที่เราเคยแนะนำมาโดยตลอดว่าพอขึ้นมาหุ้นใหญ่เนี่ย เราก็ทยอยขายไปแล้วก็มันมีจังหวะ panic เมื่อไหร่เราก็ค่อยเข้าไปซื้อนะฮะ
ครับ
แล้วขึ้นมาจากนี้ก็ต้องขายนะฮะการเล่นเป็นรอบนะครับ
อืม
พี อี ระดับนี้ไม่ใช่ พี อี ที่จะถือหุ้นยาวๆลงทุนนะฮะเป็นการเล่นรอบนะฮะหรือร่างการเก็งกำไรในหุ้นตัวตัวเล็กนะครับ
ครับ ครับ
ตามข่าวที่มากระทบนะฮะค่อนข้างที่จะยากครับ
ครับ
ตลาดไม่ได้อยู่ในโน้มขึ้นตลาดในโน้มใหญ่อยู่ในโน้ม sideway นะครับทั้ง weekly chart monthly chart เป็น sideway หมดเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในในภาพใหญ่อะมันไม่ไม่ใช่ bullish นะ
ครับ
มันเป็น sideway นะครับ พอ sideway มันก็จะมีการเลือกตัวเล่นเป็นรายตัวไปตามปัจจัยที่ที่มากระทบมากกว่านะครับ
ครับ
ก็ดูดูหุ้นพื้นฐานหลักๆนะหุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นหุ้นสาธารณูปโภคเนี่ยจะเป็นหุ้นที่หลีกเลี่ยงอะไรได้ดีที่สุดนะในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นที่เล่นตามข่าวลงขยะอันนี้ก็ต้องดูนะครับมันจะมีคนได้กับคนไม่ได้นะ
อืมครับ
แล้วก็ต้องดูดีๆนะครับ
อืม
มันก็ต้องเล่นเก็งกำไรไปตามข่าวแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
ขึ้นมาก็ขายไปอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะครับที่คุณนิพนธ์แนะนำไปแนวรับที่เป็นแนวรับหลักนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดแต่เบื้องต้นหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นมาแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็คือเป็นแนวรับแรกนะครับแต่ว่ารับหลักเนี่ยห้ามหลุดคือ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบ จุด ส่วนใครที่จะเล่นเก็งกำไรในช่วงระยะสั้นช่วงนี้ ที่มาพร้อมกับธีมในเรื่องของเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าขยะก็ต้องดูเรื่องของการประมูลด้วยนะครับว่าใครจะได้แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนด้วย ส่วนปัจจัยแน่นอนว่าช่วงนี้คงต้องรอข้ามไปถึงสัปดาห์หน้า นั่นก็คือเข้าสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาว่าจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศตลาดหุ้นทั่วโลก และก็ตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นต่างประเทศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างของฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับมีการปรับตัวขึ้นมาเกือบทั้งหมดนะครับส่วนหนึ่งมาจากตัวเลขผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของทางสหรัฐเองที่ออกมาค่อนข้างดูดี ส่งผลให้มีการปรับตัวบวกขึ้นมาทั้งหมดนะครับดาวโจนส์บวกขึ้นมา เจ็ดสิบเจ็ด จุด NASDAQ บวกมา ห้าสิบสอง จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกขึ้นมา สิบจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับส่วนฝากฝั่งของหุ้นยุโรปนะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาบวกเกือบจะทั้งหมด มีแค่ฟุตซี่ลอนดอนหนึ่งร้อยนะครับที่มีการปรับตัวลดลงนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นจากเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวลดลงส่งผลให้กดปัจจัยเรื่องของตลาดหุ้นในฝั่งของอังกฤษนะครับหรือลอนดอนเองที่มีการปรับตัวลงลดไป สามสิบสี่ จุดครับแดกซิลามานีบวกมา ห้าสิบ จุด และ ซี เอ ซี สี่สิบ บวกขึ้นมา สิบหก จุดครับ ช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อครับ